วัี้ดาสาวลาวทุกคนวันนี้ลินดาจะพาทุกคนไปหาไปหาเบื้องสาวลาวไปหาเบื้องสาวบ้านพนงามทุกคนนั่นก็คือโบโบแต่ว่าคณนั้นก็คือขายเครื่องอยุตลาดดินดาจะพาทุกคนไปเบื้องผู้สาวที่งามที่สุดในบ้านพนงามเลยทุกคนไปเขาไปกันเลยแต่ว่าพอไปหอดตาดลินดาขอใส่แมเพราะว่าเขาเปิดไดเพราะว่าเขามีหลานน้อยหลานน้น ต้องได้ใส่แมสเดินคนเดิมเพราะว่าถ้ามีหลาน้อยเพราะว่าเดี๋ยวจะติดโควิดมาเสื่อนหลาน้อยเราก็ต้องขออนุญ,ญาตใช้ผ้าปิดปากถ้าหลังจะก้องเงินแล้วอ่าบานเ้าไปกัะเรือไปเจอก้กระย่ตลาล่าเลยทุกคนเมื่อน,นี้ค่ะมาบุกแอนนาเนอะแอนนามาเป็นแมคค้าแมคค้าขายผักทุกคน สวางก่อนยักกันเหลือหานะทรงหาหายยกได้เหรือยักได้มากว่าเลย <c oughs> เบิมผู้สาวตามฝุณฟู้สาวกันเมาคาทุกคนโอ้ย่านอันย่านเอาบมมันโบ้ได้พักได้พ่อน ไปกันเลยบ๊ายบายเมื่อกี้ข้าวเซนเนอเฮอตุยตุยหยุดจ้อ,อันนี้หาแน่น,น้าทุกคน,น,นจะมาอ,อันนี้เป็นอ่ะอันนี้รโตลออันนี้ซื้อพ<อ>ักเอยอะแค่รถเทนัาแค่รงอัน อ้าวลูกค้าบอกเนี้ยใส่ห <c oughs> ลอดสองอันมักแตงหา้หาห้าขีดอ่าหรืออีทุกคนเบื้องก่อนโอเสียแล้วอัอนผักตังโอ้น่ะซอง่านได้ยวบออาซอง่านอ้าวห้ากระขีดได้เนาะ มาใส่หน้าทุกคนดู่วนชีวิตเจ้าสาวเอดตี้แล้วแฟนแฟนเปิดตัวเป็นต้นบัวม,มีเลยอันนี้จำมดนมีหวัวใส่เท้าบออันนี้ห้าขีดอันนี้ซองอ่านแครอทอ่ะ อันนี้พากอะเลก่อนนงโูอ่ะฮะเลไพากอะเลจ้ะซนลา่เออซนนา่อ่ะซนารีนนารีไหนเอออซีพันบัวได้อฮบ้าทบัวได้ทุกคนตรงนตรงไหนขึงลเออึงลสามซนวยกะซ้ำ อันนี้หัวหน่อยหัวหนึ่งผักกาดขาวเอเล่นอย่างเงี้ยแม่ค้าวัสดุสวยอันน้าเด้น่าหลอกเหรอแม่ค้าค่ะตบรน,นินอันนี้ยูตลาดเนาะทุกคนยูตลาดบานลินดายูวันบานหวนงามจะเป็นวันนี้ตลาด วมเงินเท่าไหร่อ้ามีตัวนี้อยากได้หัวใส่เท้าอันนึงเป็นสาวรักทุกคนมีตัวผู้สาวงามมีแต่แม่ค้างางามมาอุดหนุนได้พูดเลยอยากอุดหนุนสามารถโอ,อนเงินมาอุดหนุนแมคค้าได้ทุกคนเด้นไหมคะแมคค้าวันนี้มีขนส่งไทยหอมจะส่งมัน แม่ท้าแม่ท้าโทรมาบอกกินข้าวเพราะว่าบ่มีแฟนดิอันนี้สาวคูนซื้อเลอสาวควนูนซืฮ่องเป้ไปฮ่องเป้ไปเอเล่อ,อ๋อมีแต่ผู้คือว่ามีแต่ผู้สาวแต่ว่าอ่ะเอามาฟากเอเล่หัวไม้อ่ะนะทีมสาวโซทุกคนอยากได้โทรศัพท <laughs> ์เมื่อเฮ้ยโขเอามาเบิ้งก่อนโทรศัพท์ เงี้เขาเคยๆเยด้ออ๋าหันทางงาเบิางกทาง้าทางหลังขอโทรศัพท์ไหมขอโทรศัพท์หน่อยหนึ่งอ่านจดดิโอนค่าโทรศัพท์ไม่ได้เด้อ <c oughs> ขอสปอนเซอร์ซื้อโทรศัพท์ให้แอนนาได้ทุกคนโทรศัพท์แอนนาคือคือมางแล้วคือไม่ว่าไซมาหลายปีคือมางคือบ่ได้แหละ ผู้ใดใจดีอ่ะขอสป,ปอนเซอร์ซื้ออันโทรศัพท์ห้แอนาเด้ทุกคนน่วยหนึ่งซือเมื่อเสด้เฮน,เนาประมาว่ามีเงินทุกคนคุณเลอใจดีซื้อโทรศัพท์เฮีนาเด้โทรศัพท์ตะมวลพันเ, <c oughs> เต้บ่เอา้าตะมวลแครอทเด้อ้ะเอาเอาเท่ากหรแม่สองลงยปอ่ะ สูชีวิตคนาเลยทุกคนอันนี้คือสาวลาวนะทุกคนก็คือผูบ้าลาวก็คือบ่มีไผ่ล่มแล้วตอนนี้เขา่ะทานุ่มไทยทานุ่มไทยเพาว่านุ่มไทยพูดเลยใจดีกะมาจีบเขาได้ทุกคนคือผูบ้าลาวก็คือบ่มีไผ่ส่วนใหญ่ค่เะเออทำใหนแหละ <c oughs> วันนี้ก็ผู้สาวอันนี้ผู้สาวเรียดขายดีบอมวันนี้ต่อหนี้ลินดาก็ได้ซื้ออันนี้ทุกคนอันนี้ก็ได้เชร์รถอันนึงมักแต่งสามน้วยแล้วก็พักกาดอันหนึ่งอันนี้ก็สิอันนี้ขนาสิบห้าพันทุกคนหาเนียนน่ะโบเพลงแต่ว่าโบเป็นตาซื้อพักเน่าแล้ว โ <laughs> <Sorry. laughs> <laughs> อ้รรี่แัดซื้อยุกว้าวดีต้องก็บอเแี้ววิดโออววาดีอันนี้คือ15,000ทุกคนก่อนนก่อนไม่ถึงจมตี้เจ็นเหรออันนี้คือ3,000ทุกคน4,000ก็น่าจะเป็น80บาท80บาทอันนี้นะ ซื้อได้ได้ซามี่เป็นสิบบาทอ้าวพักอาหารก็ได้จ้ะพักสล,ล,ลัดรีอร์เรนดิจ้ะใครจำว่าอาใครยังว่าอันตังโอหันกระบ,บัวอาเดี๋ยวนี้กำลังเพียงทุกคนตดอยสาวลาวดู้ทุกคนสาวลาวดุวววดมันพักเพียนขนาดเลยทุกคน สู้ชีวิตคันว่าได้เป็นเมียก็คือแบบว่าบัวลำบากทุกคนกเพราะว่าอ่าเข่างูเฮ็ดหูหาเนาะเขาบ,บ่ได้ว่าให้ตะปูทรายอันหาเลี้ยงมึงแม่มึงแม่อ้อนักเอาเบาสู้ทุกคนก็คือสาวเอ็นนาก็ะสับทั้งหมดคิดเรื่องอะไรนะซี่พันสวานะคิดซี่พันเออแม่ค้าน,นี่ชื่อราคาคิดซี่พันรู้ไหมดู้ะแนนเลยทุกคนคิดซี่พันรูที่เีย สาวลาทุกคนทั้งงามดูมั่นหูหงาเงินซู้สีวิตขาดแต่ยังเดียวขาดแต่แฟนแอนนาคือโซดโซดมาตั้งโดนโซดมาตั้งหน้าเลยแอนานาอันนี้ก็สาวโซดทุกคนโอ้มีแต่ผู้โซดแต่มวนโซดบะแต่มีตะคนโซดทุกคน โอ้ยจังซูซีวีแต่เนอะบังแม่ทั้ทางงามทั้งดุทั้งมั่นแนวนี้สีใครก็มันไปพัดดิต้องหาเปินแจ้งผัวกันต้องหาเงินแจ้งผัวชื่อนี้สิห้าเสนบาทตีงต้องมาขอขันม่านแนวนี้เดี๋ยววันนนกอนฝันเอา <S <S <ก>นี่คือ ยังพันแล้วอยู่เก็บหันมือหน้าคนบ่มือนี้ทำตัวเงินอันนี้วันเกิดอีน้อยเนี่ยพอวันเกิดปักษาบป่ปะโบว์ตอนนี้เลยทุกคนอันนี้ก็จ่ายเงินแหละอันนี้หันตัวเลอปิดตัวเลอคิดสี่พันคิดอาวัตตัวเลอจ้ะมาช่องพันเลย เอาคิดนึ่งอ่ะเหมือนี้แหละอ่าแล้วว่าไปขี้เดรแล้วขนวนาอีมาดแหละอ่อานนกะ่ากะ่า้า้โอ้ยทุกคนน่าขโมยจังเลย อ่าและนี่ทุกคนเหาก็ได้เท่านี้เลยสำหรับคลิปนี้ลินดาก็จะปิดคลิปลงเพียงเท่านี้สำหรับใครที่เบื่อก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกับรายกาลินดาสาระเด้อบ๊ายบาย <laughs>